สปาก็เป็นอีกหุ้นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลบวกจากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วง quarter สี่ที่เป็นช่วงขาขึ้นของการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีทำ preview งบ quarter สามของทางสปาออกมานะคะ สปาเนี่ยเอ่อเราแนะนำดูในแง่ของตัวกำไรก่อนภาษีนะคะ เพราะว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเขามีเรื่องของ tax benefit ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยให้ดู operation จริงๆของเขานะคะ ในแง่ของกำไรก่อนภาษีของสปาใน quarter สามเนี่ยเราคาดว่าจะโตแบบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ มาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาท หลักๆก็คือรายได้เติบโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เอ่อ quarter สามเนี่ย same store sales growth ยังเป็นบวก แล้วก็บวกดีกว่า quarter สองนะคะ quarter สองเนี่ย same same store sales growth อยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ quarter สามเราคาดอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเหมือนในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวก็ดีขึ้น แล้วก็กลุ่มลูกค้าเขาก็มีการขยับขยายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มารวมกับ quarter สามเนี่ยเขามีการขยายสาขาเยอะ quarter สามขยายสาขา หก สาขานะคะ มาอยู่ที่ตอนนี้มี เจ็ดสิบหก สาขาและโดยรวมนะคะ ดังนั้นรายได้ดีขึ้นมา มาดูในส่วนของ Margin เทรนด์ของ Margin ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ารายได้เพิ่มขึ้น ปกติของสปาส่วนใหญ่จะเป็น Fixed Cost นะคะ เช่นค่าเช่า รวมถึงค่าพนักงานอะไรเงี้ย บางอย่างก็จะเป็น Fixed Cost อยู่บ้าง ดังนั้นในแง่ของตัวรายได้เพิ่มขึ้น Utilization เพิ่มขึ้น Margin โดยรวมจะดีขึ้นด้วย แล้วก็สุดท้ายเรื่องของตัวดอกเบี้ยจ่ายของสปาเนี่ย เทรนด์ของดอกเบี้ยจ่ายเขาปรับลดต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเขาเอง Operation ดีขึ้นมา เขาก็เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายชำระคืนหนี้ ดังนั้นเทรนด์ของดอกเบี้ยจ่ายปรับดี มาพูดถึง outlook ใน quarter สี่นะคะ quarter สี่แน่นอนอยู่แล้ว เป็นช่วง peak ของทางสปาเลยอะค่ะ เพราะว่าก็เข้าสู่ช่วงตัวนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เทรนด์ปีนี้ quarter สี่เราคาดโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ก็อานิสงส์จากตัวนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สปานะคะ แล้วก็ quarter สี่ก็จะเห็นตัวสาขาเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่ สาขานะคะ เขาก็มีใน pipeline และในดัง ดังนั้นปีนี้สาขาโดยรวมน่าจะอยู่สักประมาณ แปดสิบ สาขานะคะ จริงๆสูงกว่าที่เราประเมินไว้ด้วยซ้ำ เราประเมินไว้ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด สาขานะคะ เอ่อ เรา เรายังคงประมาณการของเรานะคะ คาดปีนี้กำไรของสปาน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะ เรา เอ่อ เราแนะนำซื้อนะคะ ของสปาแนะนำซื้อ target price อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ นะคะ ก็ตอนนี้สปา สปายังเทรดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตอยู่ที่ลบหนึ่ง เอส ดี นะคะ ก็ ก็มองว่าเป็นหุ้นอีกอันนึงที่ได้ผลบวกจากท่องเที่ยว แล้วก็ยังเทรดต่ำกว่าในอดีตค่ะ
ครับผมขอย้อนกลับไปถามคุณศรีนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงต้นปีที่ราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปใกล้ๆจะสิบบาทเลยแล้วอยู่ๆมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆจนมาทำจุดต่ำสุดแถวๆห้าบาทปลายๆครับมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณศรีช่วงนั้น
ค่ะ อืม ใน ในช่วง ช่วงนั้นน่ะค่ะ เอ่อ มองว่า Quarter สอง เนี่ย งบมันออกมาต่ำกว่าที่ ที่คาดกันเอาไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในช่วง อ่า Quarter หนึ่ง เนี่ยเหมือนงบไม่ได้มีปัญหา แต่มันมีเรื่องของ Quarter สอง ที่ เอ่อ เขามีการค่าใช้จ่ายในการเตรียมเปิดสาขาค่อนข้างเยอะ คือเหมือน Quarter สอง เนี่ยเขาไม่ค่อยได้เปิดสาขาเลย แล้วก็เราจะเห็นว่า Quarter สาม เนี่ยเขาเปิดสาขา หก สาขา แต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในการเตรียมเปิดสาขาทั้งในแง่ของตัวค่าเช่าที่เข้ามา
อืม
ค่าพนักงานที่ต้อง อ่า มาฝึกหัดฝึกนวดอะไรต่างๆเนี่ย ในขณะที่ค่าใช้จ่ายพวกนี้มีรายได้ยังไม่ได้เกิดเนี่ยค่ะ ใน Quarter สอง มันมีค่าใช้จ่ายกดดัน ค่า เอ่อ ใน Quarter สอง กำไรมันต่ำกว่าที่ตลาดรวมถึงเราคาดเอาไว้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็น เรามองว่าอันนั้นน่ะเป็นส่วนกดดันราคาหุ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรา เหมือนที่เรา preview ไป Quarter สาม เนี่ย Trend มันกลับมาดีทั้งตุ ในแง่ของตัวรายได้ ตัวค่าใช้จ่ายที่ลดลงมา Quarter สาม จะดีกว่า Quarter สอง อะค่ะ
อืม นั่นหมายความว่าในระยะต่อจากนี้เนี่ยไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เป็นข้อกังวลแล้วใช่ไหมครับคุณศรีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ คือ คือมันก็จะมีบางช่วง อ่า เหมือน Quarter สอง ต้องยอมรับว่า โอเค เขาเหมือนแบบเปิดสาขา delay กว่าที่เขาประเมินเอาไว้ไง มันก็เลยมีค่าใช้จ่ายปูดออกมา แต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะ manage ในแง่ของเรื่องค่าใช้จ่ายในการเตรียมเปิด รวมถึงแผนในการเปิดสาขาให้ดีขึ้น แล้วก็หลัง ๆ เนี่ยเราจะเห็นว่าบางสาขาของเขาจะไปเปิดในโรงแรมนะคะ เหมือน Quarter สาม ที่เปิดมาเนี่ย หก สาขา สาม สาขาอยู่ในโรงแรม ซึ่งมันจะไม่ได้มีประเด็นในแง่ของพวก อ่า พื้นที่หรือ location เท่าไร อย่างเงี้ย โรงแรมเขาจะบริหารจัดการพื้นที่ให้ เขาก็แค่เข้าไปจัดเตรียมตรงนั้นน่ะค่ะ ก็จะลดปัญหาในส่วนนี้ไปได้ ได้ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ